สวัสดีครับทุกท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดยั้งครับท่านโดยสถานการณ์วันนี้มีหลายต่อหลายประเด็นนะครับท่านผู้ชมทั้งเรื่องการได้นายกรัฐมนตรีคนใหม่ครับท่านคนที่สามสิบสองนะเนี่ยหลังจากปีหนึ่งเปลี่ยนครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมสองปีครับท่านสามคนนะครับก็เป็นที่ติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวตอนนี้ชื่อของอนุทินชาญวีรกุลนั้นก็แน่แท้แล้วนะครับท่านผู้ชมหลังจากพรรคประชาชนครับท่านมันทุกหยดสดทุกเม็ดนะครับท่านผู้ชมไม่มีแตกแถวสักเล็กน้อยถึงปานกลางกันเลยทีเดียวครับท่านยกมือนะเนี่ยยกมือลงหรือเปล่าบอกไม่ใช่ยกมือมันก็ต้องยกมือขึ้นนะครับท่านผู้ชมในการที่โหวตครับท่านเห็นด้วยนะเนี่ยในการโหวตอนุทินเป็นนายกนะครับท่านผู้ชมบางคนก็เอ้ยแค่ลุกขึ้นยืนนะครับท่านผู้ชมแล้วก็บอกว่าอนุทินชาญวีรกุลอะไรประมาณนี้อนุทินอนุทินบางคนหรอจ๊ะบางคนก็จะต้องมาพร้อมกับคำพูดสวยหรูนะครับท่านผู้ชมให้มันหล่อสักเล็กน้อยถึงปานกลางครับท่านเพื่อที่จะแก้รัฐธรรมนูญแล้วก็ยุบสภาภายในสี่เดือนอนุทินชาญวีรกุลครับขณะเพื่อไทยส่งประกวดชัยเกษมนิติสิรินะครับท่านผู้ชมเป็นศาสตราจารย์พิเศษครับท่านอดีตอัยการสูงสุดนะเนี่ยประกาศไว้เฮ้ยแหมน่าจะเร็วกว่าสมัยอานันต์ปันยารชุนนะครับท่านผู้ชมรอบที่สองที่เข้ามานะเนี่ยอันนั้นยี่สิบวันยุบสภาครับท่านอันนี้น่าจะไอ้นั้นวันนี้แล้วก็ยังไงต่อจ้ารุ่งขึ้นก็ยุบสภานะครับท่านผู้ชมก็ยังไม่ได้ครับท่านเหตุผลนั่นเนี่ยมองเท้งครับท่านเท้งศบตานั่นเนี่ยบอกไว้เฮ้ยเพื่อไทยนั่นเนี่ยอาจจะเชื่อไม่ได้อะไรประมาณนี้แล้วเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าอันนี้ก็เป็นบทพิสูจน์หรือเปล่านะครับท่านชาวบ้านแห่ถามนั่นเนี่ยบทพิสูจน์ว่าอะไรจ้าบทพิสูจน์ว่าจริงๆแล้วกูก็ไม่ได้อยากเลือกไอ้นั้นนะครับท่านผู้ชมไม่ได้อยากอะไรจ้าเนี่ยเฮ้ยเลือกตั้ง ยุบสภานะครับท่านผู้ชมไอ้ที่พูดพูดไปก่อนหน้านี้นั้นมันก็แค่คำพูดสวยหรูหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวครับท่านท่ามกลางตอนนี้นะเนี่ยอนุทินนะครับท่านผู้ชมเป็นนายกครับท่านยังไม่ทำได้เกือบวันหรือว่าวันเต็มนะครับท่านผู้ชมมาอีกแล้วเฮ้ยม็อบกาลีเมืองมาอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมมันไม่หยุดไม่ยั้งกันเลยทีเดียวตอนแรกอาจจะลืมนึกนะครับท่านเฮ้ยอุ้งอิงไปแล้วนะเนี่ยดีเหลือเกินกันเลยทีเดียวสักพักมาประชุมเฮ้ยซวยแล้วว่ะกูถามซวยอะไรอีกแล้ววะเนี่ยเรื่องไม่มีคนเนี่ยก็ซวยเต็มที่แล้วนะเนี่ยสำหรับม็อบเราซวยตรงที่ว่าอุ้งอิงไปแล้วมันจะใช้ประเด็นอะไรต่อนะครับท่านผู้ชมลืมเรื่องนี้ไปเลยครับท่านเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าเราจะกลับบ้านก็ไม่ได้นะเนี่ยเศรษฐกิจแบบนี้กูก็ไม่ค่อยมีจะแดกหรือเปล่าอันนี้ประชาชนกล่าวหานะครับท่านผู้ชมท่ามกลางสายฝนสาดมาไม่หยุดยั้งครับท่านณเวลาบัดนี้นะเนี่ยเต็นท์เต็นท์ปิวนะครับท่านผู้ชมข้าวกล่องที่มีอะไรประมาณนี้นั้นเอ้ยก็โดนพายุพัดไปหรือไม่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าม็อบมันยังมีอีกหรือเปล่านะเนี่ยที่อะไรวะเนี่ยสะพานชมัยมรุเชษฐ์นะครับท่านผู้ชมเป็นสะพานที่เขาสร้างไว้ครับท่านในพวกนี้นะเนี่ยก็มาอาศัยอยู่นะครับท่านถ้าเกิดมันอยู่เกินสิบปีนี่ไม่รู้ว่าจะครอบครองเป็นที่ดินปรปักษ์หรือเปล่าก็สุดแท้แต่คารากระซังแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านพรรคประชาชนเชื่อมั่นอย่างสุดหัวใจกันเลยทีเดียวนะเนี่ยถ้าเกิดอนุทินนะเนี่ยบิดผิวสักเล็กน้อยถึงปานกลางเนวินมีปัญหาสักหน่อยนึงเกิดอะไรขึ้นจ้าเราก็จะทำการล้มรัฐบาลนี้เพราะเราเชื่อจากใจกันเลยทีเดียวว่าเราคุมรัฐบาลนี้อยู่นะครับท่านผู้ชม ระดับซื้อแปะแบบทักษิณชินวัตรครับท่านอดีตนายกรัฐมนตรีนั้นเนี่ยยังคุมไม่อยู่เลยนะครับท่านผู้ชมอนุทินเนวินร้อยเอกธรรมนัสอะไรประมาณนี้ครับท่านพรรคส้มเหรอจ๊ะเชื่อมั่นสุดตีนกันเลยทีเดียวนั้นเนี่ยจะคุมอยู่เว้ยเฮ้ยคุมอยู่แล้วเป็นอย่างไรต่อจ๊ะคุมอยู่นะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็อยู่แล้วครับท่านอยู่ที่ไหนจ๊ะเนี่ยอยู่ที่เอ้ยอ่ะไอติมพลิตก็ออกมาเมื่อวานนะครับท่านผู้ชมเสียใจอย่างสุดซึ้งกันเลยทีเดียวครับท่านสาเหตุที่ต้องโหวตนะเนี่ยเราก็ต้องทำไปแม้จะขัดต่อจิตสำนึกอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมมันก็ไม่ได้มีความหมายอะไรเท่าไหร่ครับท่านพูดให้มันดูเท่ไปอย่างนั้นเองนั่นเนี่ยแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านรู้สึกว่าเขาคนนี้ยังไม่จบนะครับท่านผู้ชมมันเกิดม็อบใหม่มาอีกแล้วเว้ยเฮ้ยม็อบอะไรจ้ะเนี่ยม็อบทวงสัญญานะครับท่านผู้ชมหวาดผวาครับท่านระบอบทักษิณจะกลับมาอีกหรือไม่นะเนี่ยอนุทินต้องยืนยันมายืนยันอะไรอีกแล้วนะเนี่ยกูยังนั่งไม่เต็มตูดเลยยังไม่ได้นั่งอย่างเป็นทางการเลยเป็นนายกเนี่ยเฮ้ยต้องอะไรวะเนี่ยระบอบทักษิณจะต้องไม่กลับมาอีกอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมถึงขนาดจะเอานู่นเอานี่ไปให้เซ็นครับท่านเซ็นทำไมจ้าเป็นส่วนที่สัญญาอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมกูก็งงอีกแล้วไอ้ม็อบคอปทนี่ก็เหนื่อยพอแรงแล้วมันจะมีม็อบใหม่มาอีกนะครับท่านผู้ชมและที่สำคัญเกิดอะไรขึ้นจ้าอนุทินเป็นนายกยังไม่ทันได้นั่งเก้าอี้นะครับท่านผู้ชมไอ้ม็อบกาลีเมืองนี่ก็มาอีกแล้วเว้ยเฮ้ยม็อบบุกทันทีครับท่านถึงเวลาแล้วนะเนี่ยม็อบคอปทไม่ทนโผล่หัวกระบาลครับท่านโร่ทวงสัญญาอนุทินคอรมอชุดใหม่ยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม สี่สิบสี่ ลั่นถึงเวลาพิสูจน์นะครับท่านผู้ชมเฮ้ยเออว่ะแน่ไหนๆอุ้งอิงก็ไม่อยู่แล้วนะเนี่ยไอเราก็ไม่รู้ว่าจะมีประเด็นไหนอีกแล้วว่ะเราอุตส่าห์นะเนี่ยไปบอก Chat จี พี ที ไปบอก Google ว่าเฮ้ยโอเค Google ขึ้นมาเป็น Gemini อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมค้นหาข้อมูลซิว่าเฮ้ยกูจะใช้โจมตีอุ้งอิงนะเนี่ยได้มามาเริ่มเทิมเลยนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยยังไม่ได้ใช้เลยว่ะและที่ได้ใช้ไปเหรอจ๊ะคนก็ไม่ค่อยฟังนะครับท่านผู้ชมถ้าผมไม่ทำข่าวนะเนี่ยประชาชาติคงไม่รู้ว่ามีม็อบไอ้นี้อยู่นะครับท่านเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าทีนี้ม็อบเดือดทันทีครับท่านไล่ทวงสัญญาอนุทินนะเนี่ยบุกมาอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมแล้วก็อีกม็อบหนึ่งครับท่านโพโวยนะเนี่ยนายกอิงต้องลาออกทันทีเอาลาออกอะไรเขาหลุดแล้วไอ้เวนไม่ใช่ลาออกจากนายกอันนั้นหลุดไปแล้วต้องลาออกจากการเป็นหัวหน้าเพื่อไทยทันทีนะครับท่านผู้ชมเพื่อที่เป็นเครื่องการันตีไม่ให้ระบบทักษิณกลับมาได้อีกครับท่านก็ไปที่อัปปีสิ้นดีเหลือเกินกันเลยทีเดียวหรือเปล่าไม่มีในข่าวนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆแพทองธารครับท่านนายกอิงนะเนี่ยเอ้ยอดีตนายกครับท่านลั่นจะทุ่มเทเป็นฝ่ายค้านตรวจสอบรัฐบาลนะเนี่ยแล้วก็พร้อมกลับมาด้วยหัวใจเพื่อประชาชนนะครับท่านผู้ชมประโยคนี้ประโยคเดียวนะครับท่านผู้ชมมาฟังดอกแรกกระแทกกลางกระบาลกันเลยทีเดียวครับท่านแต่ที่แน่ๆนะเนี่ยไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมมาแล้วเว้ยเฮ้ยใครล่ะจ๊ะเนี่ยสุดารัตน์เกยุราพันธ์นะครับท่านผู้ชมหลังจากคุมลูกพรรคตัวเองยังไม่อยู่ครับท่านลิจะมาคุมประเทศนะครับท่านผู้ชมบริหารประเทศครับท่านลูกพรรคยังไม่เอาที่เป็นสสนะเนี่ยตอนนี้ครับท่านสุดารัตน์ไม่น้อยหน้าลุยร้อยเอ็ดครับท่านลั่นพร้อมเลือกตั้งอีกแล้วหนุนแก้รัฐธรรมนูญยกเว้นหมวดหนึ่งหมวดสองครับท่าน แต่พูดถึงนะครับท่านผู้ชมอันนี้พูดแบบใจเป็นกลางเลยนะครับท่านแกก็แม่งมึงเอ้ยโคตรดิ้นรนเลยนะครับท่านผู้ชมโดยถ้าเกิดสมมุติผมนะเนี่ยจะไปบริหารประเทศนะครับท่านผู้ชมเราก็ต้องบริหารบ้านเราหรือเปล่าวะให้มันดีก่อนนะเนี่ยบริหารครอบครัวให้มันดีก่อนเรื่องนั้นผมไม่ไปก้าวล่วงนะครับท่านผู้ชมแต่พรรคการเมืองของแกนะเนี่ยครั้งก่อนเว้ยเฮ้ยรู้สึกว่าเอ้ยแต่ว่าข่าวมาลงว่าสะพัดนะครับท่านผู้ชมสะพัดนะเนี่ยลูกเด็กสุดารัตน์ครับท่านไทยสร้างไทยนะเนี่ยไปกันหมดหกเสียงสุดท้ายไปกันแค่สามเสียงนะครับท่านผู้ชมและอย่างไรต่อจ้าก็ได้ออกบอกมานะเนี่ยไม่เกี่ยวกับสุดารัตน์นะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแล้วทำไมไม่เกี่ยววะอ๋อถ้าเกิดเกี่ยวเดี๋ยวคุณหญิงสุดารัตน์อาจจะได้ตำแหน่งรัฐมนตรีหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมอันนี้ของผมก็คิดของผมไปเรื่อยเปื่อยนะครับท่านผู้ชมสุดารัตน์ครับท่านยังมาไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมมามาทำไมจ๊ะเนี่ยพรรคพังยังไม่เข็ดนะครับท่านผู้ชมมีหน้าโผล่ร้อยเอ็ดครับท่านขอเสียงลงเลือกตั้งอีกครั้งวอนประชากรทั้งหลายให้โอกาสกันด้วยก็ว่ากันไปครับท่านไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีแต่เดี๋ยวก่อนอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่เท้งครับท่านมองเท้งเท้งเท้งเออเท้งนะครับท่านผู้ชมมันจะไปทิ้งเท้งลงถังได้ไงว่าเท้งทิกแท็กอะไรก็ว่ากันไปเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒินะครับท่านผู้ชมหลังจากมีกระแสข่าวลือว่าเฮ้ยเจออนุทินที่สภาเมื่อวานหลังจากโหวตเลือกตั้งเสร็จนะครับท่านผู้ชมต่างคนต่างเดินครับท่านแล้วก็เมินใส่นะครับท่านผู้ชมไม่ได้ทักกันเพราะอะไรจะเนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นข่าวลือนะครับท่านผู้ชมก็บอกอยู่ว่าเป็นข่าวสะพัดครับท่านเท้งก็เชื่อเหลือเกินพรรคประชาชนก็เชื่อเชื่ออย่างสุดใจนะครับท่านผู้ชมชอบพนิกาเจี๊ยบอมรัตน์ครับท่านผู้ซึ่งแก้ผ้าลำลำบงอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมสี่เดือนยังไงอนุทินก็ต้องยุบสภานะเนี่ยอันนี้อีกคนหนึ่ง confirm เพื่อความมั่นใจใครล่ะจ๊ะเนี่ยเออแกนนำม็อบอีกคนหนึ่งครับท่านจตุพรพรหมพันธ์ครับท่านพี่ตู่ของผมมาอีกแล้วนะเนี่ยจตุพรเชื่อมั่นอย่างสุดตีนกันเลยทีเดียวสุดล้นสุดหัวใจว่าอะไรจ๊ะรัฐบาลอนุทินเนี่ยสี่เดือนหรือลากยาวสี่ปีเออประโยคคำถามอนุทินนั่งนายกเสียงข้างน้อยจตุพรครับท่านจับตานะเนี่ยว่าที่นายกคนที่สามสิบสองก็ประมาณเหมือนกับว่าแกเชื่อนะครับท่านผู้ชมว่ายังไงอนุทินนั้นเนี่ยก็จะต้องอยู่แค่สี่เดือนแล้วก็ยุบสภาครับท่านเพราะจะต้องทำตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นานจตุพรเชื่อครับท่านสี่เดือนยุบสภาแน่นะครับท่านผู้ชมเชื่ออนุทินนะเนี่ยต้องทำการยุบสภานะครับท่านผู้ชมแล้วถ้าเกิดไม่ยุบล่ะจ๊ะแล้วก็เปลี่ยนเรื่องฟันธงใหม่ไปเรื่อยๆแต่นี่แกก็ไม่ได้ฟันธงฟันเปล่าวะอ๋ออันตอนนี้แกเริ่มใช้ความเชื่อแล้วนะครับท่านผู้ชมแล้วจะเป็นอย่างไรต่อจ้าทีนี้ทีนี้ก็มีคนเอาไอ้นี้ออกมาครับท่านพี่วันอยู่บำรุงของผมส่งเข้าประกวดมาอีกแล้วหลังจากร้อยเอกเฉลิมนะครับท่านผู้ชมร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงไปสภาเจอเฉลิมครับท่านไปทะเลนะเนี่ยเจอหาดทรายเจอฉลามสุดแท้แต่คารากะสังว่ากันไปเฮ้ยอยู่พรรคเพื่อไทยแล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าเฮ้ยทำการโหวตให้อนุทินชาญวีรกุลเสียหนูนะครับท่านผู้ชมอนุทินชาญวีรกุลเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีป๋าเหลิมต้องเลือกอนุทินไอ้คำสร้อยท้ายๆผมได้ยินมาแบบผ่านๆนะครับท่านผู้ชมเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าก็มีการขนานนามแบบนี้เฮ้ยเอาแล้วเว้ยแบบนี้เขาเรียกงูเห่าหรือเปล่านะเนี่ยงูเห่าก็คือมติพรรคมีแบบหนึ่งนะครับท่านผู้ชมเลือกชัยเกษมนิติสิริครับท่านเพราะตัวเฉลิมอยู่บำรุงนั้นแกก็ยังอยู่เพื่อไทยนะครับท่านผู้ชมแล้วเป็นอย่างไรจ้าอยู่เพื่อไทยแต่หัวใจอยู่ภูมิใจไทยนะครับท่าน อืมวันอยู่บำรุงก็ออกมาครับท่านโวยเดือดสนั่นลั่นทุ่งกันเลยทีเดียวนะเนี่ยพ่อฉันไม่ใช่งูเห่านะครับท่านผู้ชมสุดเศร้าเหลือทนกันเลยทีเดียวอ่าวันอยู่บำรุงพี่วันมาแล้วครับท่านลั่นนะเนี่ยพ่อไม่ใช่งูเห่าอืมงูอะไรวะไม่แน่ใจแฉฟางเส้นสุดท้ายกับเพื่อไทยนะครับท่านผู้ชมฟางเส้นสุดท้ายครับท่านเมื่อตะวันบ่ายคล้อยลงมาหรือเปล่าบอกไม่ใช่นะครับท่านอันนั้นเพลงของปูพงศิษฐ์คัมภีร์วันอยู่บำรุงเดือดครับท่านลั่นนะเนี่ยพ่อฉันไม่ใช่งูเห่าเพราะไม่ได้ทำกิจกรรมกับพรรคเพื่อไทยมานานแล้วแล้วก็แฉฟางเส้นสุดท้ายกับเพื่อไทยนะเนี่ยโดนอิงชี้หน้าด่านะครับท่านผู้ชมอันนี้อมรินทร์นิวส่งเข้าประกวดมาครับท่านเป็นเพจแท้แล้วก็เพจจริงนะครับท่านผู้ชมทาง เฟซบุ๊ก ครับท่านทีนี้ผมก็มานั่งนึกเฮ้ย กูก็สนิทกับอิงพอสมควรที่ว่าทำไมตอนอยู่เฮ้ยพบเจอไม่เคยไอ้นี้เลยวะเนี่ยแล้วก็บางคนนะครับท่านผู้ชมเอ๋ยจะใช้แค่น้ำเสียงนี่ก็หนักพอแรงแล้วนะครับท่านแล้วก็ถ้าเกิดสมมติหนักหนักหนักหน่อยละจ๊ะก็แค่เสียงดุนะครับท่านผู้ชมไอ้ประเภทที่ว่าจะไปชี้หน้านะเนี่ยเฮ้ยอย่างนั้นเฮ้ยอย่างนี้ไม่มีนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดสมมติด่านี่ก็ต้องหนักพอแรงแล้วแล้วถ้าเกิดสมมติชี้หน้าด่าอีกนี้ยิ่งเป็นไปไม่ได้ใหญ่นะครับท่านผู้ชมวันอยู่บำรุงพร้อมเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมในการเลือกตั้งครับท่านเห็นแกโพสต์อยู่ไม่กี่วันนะเนี่ยอ้าวว่าอย่างไรจ๊ะใครไม่พร้อมไม่รู้เว้ยเฮ้ยอ้าวเออกูก็ไม่รู้นี่หว่าใครอื่นเราจะไปรู้ได้อย่างไรนะครับท่านผู้ชมใครคนอื่นพร้อมไม่พร้อมไม่รู้แต่ผมพร้อมครับท่านพร้อมอะไรจ๊ะเนี่ยพี่วันพร้อมในการเลือกตั้งนะครับท่านผู้ชมหลังจากประวิตรครับท่านโอ้ยตอนนี้ก็มาแรงนะครับท่านผู้ชมพลังลุนกันเลยทีเดียวครับท่านลุนอะไรวะเนี่ยลุ้นหรือเปล่าเติมเอ้ยไม่โทรหายไปหรือเปล่านะเนี่ยเหมือนกับสารเหียไม่โทรหักนะครับท่านผู้ชมเหมือนกับเหียไม่โทรหายไปอะไรประมาณนี้บอกไม่ใช่ไอ้ลุนที่ว่านี้คือลุนรถนะครับท่านผู้ชมรถขุงรถเข็นครับท่านอืมมาเกยที่หน้าเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับท่านผู้ชมแล้วไอ้คนที่จะมาชิงล่ะจ๊ะหลังจากที่มีสะพัดลือเมื่อวานนะครับท่านลืออะไรจ๊ะเนี่ยธรรมนัสพรหมเผ่าร้อยเอกธรรมนัสนะครับท่านผู้ชมแล้วก็พลเอกประวิตรนั้นเนี่ยกำลังแย่งชิงในการที่จะขึ้นเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับท่านเมื่อกี้ไม่รู้พูดผิดเป็นมหาดไทยหรือเปล่าวะสองคนนี้แย่งชิงกันเป็นกลาโหมโดยมีพลเอกนัทนะครับท่านผู้ชมอาจจะเป็นตัวสอดแทรกเกิดเกิดอะไรขึ้นจ๊ะทีนี้ผมก็มานั่งนึกไว้เฮ้ย แหมประวิตรนี้อ่ะสมมุติแล้วกันนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยได้หมดทุกอย่างแล้วกันเว้ยขาดอย่างเดียวคือนี้เดินไม่ได้ยศก็พลเอกก็ว่ากันไปนะครับท่านแล้วร้อยเอกธรรมแล้วธรรมนัสล่ะจ๊ะโอ้ยธรรมนัสเป็นร้อยเอกนี่ก็สุดแท้แต่นะครับท่านผู้ชมแต่ว่ามันมีอะไรบางอย่างครับท่านที่โอ้ยก็ไม่อยากอีพูดเยอะนะครับท่านฝุ่นตลบนะครับท่านผู้ชมตลบตะลวนกันเลยทีเดียวเอ้ยใครจะได้เป็นรัฐมนตรีกลาโหมนะครับท่านผู้ชมแล้วใครล่ะวะเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะมันก็อืม โอ้ยประวิตรนี่น่าจะวางวางมือไปซะเถอะนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะวางมือที่ไหนก็ไว้บนนี้แล้วกันครับท่านแล้วไว้บนนี้ได้อะไรไหมจ๊ะบอกไม่ได้อะไรเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าเกิดได้แน่ๆครับท่าน add ไลน์ Nut View ช็อปสั่งซื้อสินค้าเข้ามาได้ปลากระพงทุบปลาเห็ดโคนทุบนะครับท่านผู้ชมลูกหยีฉาบลูกหยีกวนเม็ดมะม่วงหิมพานต์แอลมอนปลาเกล็ดขาวอบกรอบครับท่านสั่งซื้อกันเข้ามาได้นะเนี่ยราคาหลากหลายเอ้ย add ไลน์ Nut View ช็อปนะครับท่านผู้ชมหรือว่าจิ้มลิงก์ไลน์ที่ผมปักหมุดไว้บนสุดของคอมเมนต์ก็ได้ครับท่านแล้วก็บนแชทสดนะครับท่านผู้ชม เข้าเออเข้าแอปพลิเคชันไลน์สแกนมาได้ครับท่านขอบคุณอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวนะเนี่ยอืมมีทั้งปลากระพงทุบปลาเห็ดโคนทุบอย่างที่แถลงไปทุเรียนทอดนะครับท่านผู้ชมกล้วยอบธรรมชาติครับท่านหมึกหยองลูกหยีมีนะครับท่านผู้ชมทั้งกวนทั้งฉาบกันเลยทีเดียวแล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าทีนี้ผมก็มาเจอข่าวนี้ครับท่านไอ้ม็อบนี้ก็ยังไม่จางหายไปนะครับท่านผู้ชมจตุพรก็ออกมาเชื่ออย่างสุดหัวใจกันเลยทีเดียวครับท่านอนุทินยังไงก็ต้องยุบสภาภายในสี่เดือนแล้วแกเชื่อแบบนี้นะครับท่านผู้ชมอนุทินจะรักษาคำพูดครับท่านทีนี้เกิดอะไรขึ้นต่อจ้าเนี่ยมาดูเรื่องเฉลิมอยู่บำรุงสักเล็กน้อยวันอยู่บำรุงลั่นพ่อเขานะเนี่ยไม่ใช่งูเห่าแฉฟางเส้นสุดท้ายครับท่านที่ต้องไปจากเพื่อไทยเพราะโดนนายกอิงชี้หน้าด่าเรื่องนี้มันจะสมเหตุสมผลนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดคุณวันอยู่บำรุงเขาออกมาบอกเรื่องนี้ตอนที่ออกจากพรรคตอนแรกๆนะครับท่านผู้ชมแล้วออกตอนนี้มันสื่อถึงอะไรจ้าไม่รู้เหมือนกันแต่ถ้าเกิดสมมติให้ผมมองนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยเป็นการตีกินทางการเมืองหรือไม่อะไรประมาณนี้ก็สุดแท้แต่คนจะตีความนะครับท่านผู้ชมแต่ด้วย timing และเวลาครับท่านไม่ค่อยสมเหตุสมผลนะเนี่ยแล้วผมก็พอรู้จักมัน ถ้าเกิดโดนด่า โดนดุเออยังพอแต่นั้นหน่อยถ้าเกิดอายุมากกว่านะครับท่านผู้ชมโดนด่านี่ก็คือต้องหนักแล้วนะโดนว่าเออยังยังพอยังพอเชื่อแต่ชี้หน้าด่านี่เป็นไปอืมสำหรับผมผมก็เป็นไปไม่ได้นะครับท่านผู้ชมเพราะเพิ่งวางสายมาเมื่อกี้ครับท่านหลังจากที่อดีตนายกทักษิณนะเนี่ยตอนนี้กำลังเครื่องขึ้นนะครับท่านผู้ชม landing ไว้เฮ้ยจตุพรก็ออกมาวิเคราะห์วิแคอย่างหนักเลยทีเดียวทักษิณจะกลับบ้างทักษิณจะไม่กลับบ้างนะครับท่านผู้ชมทีนี้เกิดอะไรขึ้นต่อจ้าเฮ้ยก่อนที่เครื่องกำลังขึ้นแล้วนะครับท่านผู้ชมสัญญาณเน็ตยังไม่ตัดนะเนี่ยอดีตนายกทักษิณก็โทรมาหาผมนะครับท่านผู้ชมผมก็ถามกลับวันไหนนะกลับวันที่แปดแล้วผมก็นึกในใจเฮ้ยจะกลับหรือไม่กลับไม่ใช่เรื่องของกูหรือเปล่าวะเราก็เลยไม่ได้ถามเพิ่มนะครับท่านผู้ชมเขาก็ฝากความคิดถึงมาถึงพ่อถึงแม่ผมเนี่ยสบายดีหรือเปล่าแล้วก็เล่าเรื่องเหตุบ้านการเมืองให้ผมฟังเล็กน้อยถึงบานกลางแล้วก็ก่อนที่สายจะตัดไปนะครับท่านผู้ชมน้องนัทถามมีอะไรจ้ะเนี่ยนายกทักษิณอดีตนายกเนี่ยเดี๋ยวสัญญาณเด็ดมันตัดไปก่อนเว้ยเฮ้ยช่วยโทรบอกนายกอิงด้วยนะเนี่ยอดีตนายกอีกแล้วเหมือนกันนะเนี่ยโดนสารสอยไปแล้วว่าอะไรจ้ะว่าปลาเกล็ดขาวอบกรอบนะเนี่ยมันวางอยู่บนตู้เย็นนะครับท่านผู้ชมสายก็ตัดไปทันทีผมก็โทรหานายกอิงแล้วถามเรื่องพี่วันเนี่ยเฮ้ยแกก็ไม่มีเวลานะครับท่านผู้ชมแกบอกว่าแกหาปลาเกล็ดขาวอบกรอบลูกหยีฉาบลูกหยีกวนอยู่ครับท่านหาไปหามาหายังไม่เจอนะครับท่านผู้ชมดันมาเจออะไรจ้ะเนี่ยดันมาเจอโอ้ยอะไรวะเนี่ยเรื่องของพรรคประชาชนนะครับท่านผู้ชมตอนนี้รู้สึกว่าโดน เอฟ ซี ครับท่านบางส่วนนะเนี่ยบางคนก็มีบัตรตลอดชีพนะครับท่านผู้ชมตลอดชีพใบขับขี่หรือเปล่าวะอันนั้นใบขับขี่สมัยรุ่นพ่อผมนะครับท่านผู้ชมยังตลอดชีพครับท่านหลังๆมาไม่มีแล้วเนี่ยอืมป้ายพรึบเออป้ายพรึบมันน่าจะป้ายเยอะแล้ววะหน้าพรรคประชาชนหน้าพรรคส้มนักนักไม่ใช่นักนักกิจกรรมแสดงสัญลักษณ์หลังโหวตอนุทินเป็นนายกอืมน่าจะเห็นด้วยน้อย แต่จะไปว่าเขาก็ไม่ได้นะครับท่านผู้ชมเพราะว่าเนี่ยเขาตอนแรกผมเข้าใจผิดนะครับท่านเฮ้ยเราจะต้องถามประชาชนก่อนนะเนี่ยแม้ว่าประชาชนจะเลือกเรามาแล้วหนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบเสียงเราก็ไม่ได้เราก็ต้องถามประชาชนมีอะไรเราก็ต้องถามให้หมดตัดสินใจเองไม่ค่อยเป็นหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจครับท่านถามผมก็นึกว่าใช้ เอส เอ็ม เอส ส่งไปตามโทรศัพท์แต่ละเครื่องที่เป็น เอฟ ซี เขานะครับท่านผู้ชมผมก็นึกเอ้ยเออว่าลืมเอะใจเฮ้ยแล้วถ้าเกิดกูจะตอบว่าอนุทินหรือชัยเกษมแล้วกูจะตอบมายังไงวะสุดท้ายรู้สึกว่ามีกลุ่มไลน์นะครับท่านผู้ชมแต่ก็นึกอยู่ไม่จริงหรือเปล่าว่าประมาณ สองหมื่นห้าพัน คนมันจะใหญ่เกินไปหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจไอ้บางส่วนก็บอกเนี่ยไม่ไม่อืมทำไมเอาแค่มติตรงนั้นอะไรก็ว่ากันไปนะครับท่านผู้ชมเรื่องมันผ่านมาแล้วครับท่านแล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าทัวร์ก็ลงกันชิบหายวายป่วนกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมทัวร์ด้านแรกครับท่านทัวร์กำลังใจนั่นเนี่ยหัวหน้าเท้งสุดยอดมากเลยเว้ยเฮ้ยไหมสิริกัญญาสุดยอดมากที่สุดในชีวิตแล้วนะครับท่านผู้ชมเกิดมานั่นเนี่ยภูมิใจเหลือเกินที่ได้ยินโหวตอนุทินเป็นนายกต้องไปซื้อทิชชู่เลยน้ำตาแห่งความปิติรินไหลออกมาเป็นสายธารนะครับท่านผู้ชมยากเกินกว่าที่จะกลั้นไว้นะครับท่านผู้ชมเป็นอย่างไรอีกจ๊ะไอ้ลักชนกลังสีมันโลมนะเนี่ยวิโรจน์ลักษณาอดิศรนะครับท่านผู้ชมกายณัชชาบุญชัยอินสวัสดิ์ครับท่านแล้วก็ใครล่ะอืมไอเลขาธิการพรรคนี่ก็ลืมชื่ออีกแล้วนะครับท่านผู้ชมหัวหน้าเท้งประชาชนแบบสบตาก็อนุทินเป็นนายกนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยให้มันสวยหรูหน่อยเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะก็เนี่ยแก้รัฐธรรมนูญเพื่อแก้รัฐธรรมนูญแล้วก็ยุบสภาภายในสี่เดือนไอ้นี้ไอ้นั้นว่ากันไปนะครับท่านผู้ชมอนุทินอนุทินครับท่านเฮ้ยแล้วก็มีการแม่เราจะต้องหาปีศาจสักคนหนึ่งสิวะเอาประยุทธ์กลับมาก่อนแล้วกันนะเนี่ยถ้าเกิดสมมติไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเพื่อไทยมันจะมีนาลีขี่ม้าขาวหรืออะไรอะไรขี่ม้าขาวสักอย่างหนึ่งเขาก็สันนิษฐานไปว่าเป็นประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมประยุทธ์นั่งฟังคงเซ็งกูอีกแล้วมึงช่วยลืมกูหน่อยได้ไหมเอ้าไม่เป็นไรประยุทธ์กลับมาไม่เป็นไรนะครับท่านผู้ชมเพราะยังไงตอนนี้คนก็ลืมไปแล้วครับท่านว่าอะไรจ๊ะว่าประวิตรยังอยู่นะครับท่านผู้ชมก็จะเตรียมมาเป็นรัฐมนตรีด้วยครับท่านหลายภาคส่วนเครียดหนักไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าทีนี้เริ่มแล้วพรรคประชาชนเปิดระบบให้ผู้สมัครนะเนี่ยสมัครผ่านหลักสูตรของพรรคลงสมัครชิงสสอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วจะเป็นอย่างไรต่อไปจ้ามันก็เวียนว่ายวกวนไว้เฮ้ยหนึ่งคนที่หายไปเลยนะครับท่านผู้ชมไอหมอวรงค์ครับท่านไม่รู้ว่าไปมุดดินหาอยู่ที่ไหนนะเนี่ยเฮ้ยควรจะต้องมีซีนมากกว่านี้หรือเปล่าบางทีมันก็ท้อนะครับท่านผู้ชมอะไรวะเนี่ยกูตะโกนสุดเสียงดังนะครับท่านผู้ชมดังที่สุดในชีวิตที่จะดังได้แล้วแต่ว่าเป็นอย่างไรจ้าโอ้ยตะโกนเสียงดังแต่ทำไมมันช่างเบาเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมทีนี้หลายคนเครียดครับท่านเอาละเว้ยเฮ้ยเพื่อไทยนะเนี่ยหนึ่งปีสองปีเปลี่ยนนายกสองคนนะครับท่านผู้ชมปีละหนจบกันที่เดือนสิงหาครับท่านสิงหาสยองนะเนี่ยพองเก้ากันเลยทีเดียวเครียดเหลือเกินนอนกันไม่ค่อยหลับนะครับท่านผู้ชมกระส่ายกระสับครับท่านเล็กน้อยถึงปานกลางเอ้ยคิดมากมันก็ไม่ค่อยดีนะครับท่านผู้ชมแล้วเดี๋ยวนะเนี่ยอีกไม่กี่วันนะครับท่านผู้ชมจะต้องมีผลิตภัณฑ์ใหม่นำมาเสนอนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็คือดิฟครับท่านดิฟคืออะไรจ๊ะเนี่ยคือ อืมผลิตภัณฑ์ที่จะช่วยทำให้ท่านนั้นลดความตึงเครียดได้นะครับท่านผู้ชมมาในรูปแบบ oil ครับท่านเพียงแค่หยดใส่ลิ้นนะเนี่ยหนึ่งมิลลิลิตรนะครับท่านผู้ชมหรือว่าผสมกับน้ำครับท่านก่อนจะนอนก็จะช่วยให้อย่างดิบดีกันเลยทีเดียวเป็นผลิตภัณฑ์ดีมีคุณภาพผ่านการทดลองของผมมาแล้วนะครับท่านผู้ชมอาทิตย์กว่าๆเฮ้ยมาช่วยได้จริงอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็เลยต้องเอานำมาเสนอต่อครับท่านก็ยังทำไอ้ไลน์ไม่เสร็จนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่ทำลายสิ่งของนะครับท่าน add ไลน์ ดี ไอ พี พี แล้วก็ Nut View ตามต่อนะครับท่านผู้ชมในแอปพลิเคชัน ไลน์ เดี๋ยวเสร็จอะไรเรียบร้อยแล้วผมจะเอามานำเสนออีกทีครับท่านก็เป็นที่ขอบคุณอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวนะเนี่ยอืมนานๆทีนะครับท่านผู้ชมนานๆทีเรื่องอะไรอีกแล้ววะเนี่ยเรื่องดิฟผลิตภัณฑ์นี้หรือเปล่าบอกไม่ใช่อันนี้ใช้แล้วหายเครียดนะเนี่ยแต่อันนี้กูยังเครียดอยู่นะครับท่านระแวงระหวาดเหลือเกินนะเนี่ยว่าจะกลับมาเว้ยเฮ้ยสำหรับระบอบทักษิณนะเนี่ยเพราะว่านายกอิงก็ยังเป็นนายเอ้ยก็ยังเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยอยู่ทำไมถึงต้องเป็นนายกไอ้ไอ้หัวหน้าพรรคอยู่นะครับท่านแม่ติดปากไว้เฮ้ยแล้ว แล้วหลังจากนี้เป็นอย่างไรต่อไปจ้าหลังจากนี้ก็ต้องทำม็อบม็อบอะไรอีกแล้วม็อบให้นายกอิงลาออกจากการเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยจตุพรเขาก็ขมักเขม้นนะครับท่านทักษิณท่านเนี่ยบอกว่าจะกลับมาวันที่แปดนะครับท่านผู้ชมวันนี้วันที่หกครับท่านหกแล้วก็เท่าไหร่จ้าหกแล้วก็ต้องเจ็ดนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ข้ามไปแปดครับท่านแต่สำหรับม็อบบางม็อบนั้นเนี่ยผมเห็นแล้วผมก็นึกถึงสูตรคูณทุกทีเลยนะครับท่านผู้ชมผมเป็นคนชอบใฝ่หาความรู้ครับท่านสูตรคูณที่ว่านี่คือสูตรคูณแม่เจ็ดนะครับท่านผู้ชม เออแม่เจ็ดครับท่านโอ้ยแม่เจ็ดนี่ผมถนัดกว่าเพื่อนเลยนะครับท่านผู้ชมสอง หนึ่ง สอง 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 สี่ไม่ค่อยถนัดครับท่านแต่ถ้าเกิดเจ็ดแม่เนี่ยเออเออมันมีสิบสองแม่ก็จะถนัดแม่นั้นสุดนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีม็อบกับผีกาลีเมืองก็แม่มึงบุกทันทีอีกแล้วว่ะถึงเวลาต้องพิสูจน์ทวงสัญญาม็อบทวงสัญญาคอรมอชุดใหม่ทวงสัญญาอนุทินปมยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่ สาม สี่ สี่ โอ้ยมึงปล่อยให้เขาอยู่ไปก่อนเถอะทำไมจ๊ะเนี่ยมันยังมาได้ไม่ถึงวันครึ่งเลยนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆครับท่านตอนนี้แบ่งเป็น สองสาม กระแสนะเนี่ยพรรคประชาชนสุดยอดที่สุดนะเนี่ยดีที่สุดยิ่งกว่าเป๊ปซี่กันเลยทีเดียวเป๊ปซี่ดีที่สุดอาจจะไม่ใช่พรรคประชาชนอาจจะดีกว่าใครนั่นคือเรื่องจริงนะครับท่านผู้ชมทีนี้เกิดอะไรขึ้นต่อจ๊ะโอ้ยเห็นช่อพรรณิการ์ไปออกช่องนั้นไปออกช่องนี้นะครับท่านผู้ชมเนี่ยเชิญชวนนะคะ เดี๋ยวมันผมทำเสียงฟาเซโต้ได้นะครับท่านผู้ชมเหมือนกับครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับแต่มันจะใช้เสียงเหินครับท่านผู้ชมครับเป็นเสียงที่ออกมาแต่ลมนะครับท่านผู้ชมมันเหมาะสมกับการร้องเพลงนะครับท่านแต่ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ร้องแล้วเว้ยเฮ้ยหลังจากมาทำ YouTube ก็ไม่รู้จะพูดเพื่ออะไรช่อพรรณิการ์ไปออกตรงนั้นไปออกตรงนี้รายการนั้นรายการนี้เนี่ยยินดีต้อนรับนะคะยินดีต้อนรับอะไรจ๊ะพรรคเพื่อไทยมาเป็นฝ่ายค้านกับเรานะเนี่ยเพื่อตรวจสอบรัฐบาลอย่างเต็มที่กันเลยทีเดียวผมนึกดอกแรกกระแทกกลางกระบาลเลยนะครับท่าน นึกถึงเฮ้ยอันนี้สมมุตินะครับท่านผู้ชมอันนี้เป็นเรื่องสมมุติที่เกิดขึ้นจริงเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นจ๊ะเนี่ยเป็นเรือนจำนะครับท่านผู้ชมช่อเป็นผู้คุมไว้เกิดอะไรขึ้นต่อจ๊ะไอ้ไอ้มาแล้วไอ้ไอ้คนหนึ่งที่อยู่ในนั้นเฮ้ยคุณช่อเนี่ยผมขอกลับบ้านหน่อยได้ไหมนะเนี่ยเดี๋ยวจะไปทักทายพี่ญาติพี่น้องคิดถึงเหลือเกินกันเลยทีเดียวแล้วแล้วก็เรามาเซ็น เอ็ม โอ เอ กันนะเนี่ย Memory of Agreement อะไรว่าไปนะเนี่ยว่าเดี๋ยวอีกไม่นานผมจะกลับมาอีกประมาณสี่วันหรือสี่เดือนผมจะกลับมาพอครบกำหนดละจ๊ะชิบหายไม่กลับนะครับท่านผู้ชมช่อซึ่งเป็นผู้คุมครับท่านถือกุญแจนะเนี่ยเต็มเลยนะครับท่านผู้ชมหลายดุงหลายแดนครับท่านโล่ไปหาตำรวจว่าเฮ้ยตำรวจนะเนี่ยมึงต้องช่วยมาจับโจรกับกูหน่อยโจรคนไหนอีกแล้ววะไอ้ไม่ใช่ไอ้คนที่ไปแล้วไม่กลับนานนะเนี่ยมันเซ็นสัญญาไว้แล้วมันก็ไปไม่กลับเลยไอ้ตำรวจมึงต้องมาช่วยกูหาเอ้าแล้วทำไมต้องช่วยหาวะไม่ได้ต้องช่วยนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าตอนแรกเรามองเขาผิดไปนะเนี่ยเรานึกว่าเขาจะกลับมึงก็ต้องหาถ้ามึงไม่ช่วยกูหาล่ะจ๊ะมึงก็จะเป็นคน อืมเอ้ยไม่ดีอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมทีนี้ถ้าผมเป็นเพื่อไทยผมชิงตัดหน้าก่อนเลยนะครับท่านโหวตอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลนะครับท่านผู้ชมหลังจากอนุทินมันอยู่สักเล็กน้อยถึงปานกลางก่อนครับท่านแต่ไม่ต้องถึงสี่เดือนนะเนี่ยที่นี่พรรคประชาชนก็จะต้องโอ้ยอาจจะมีคำถามจากชาวบ้านนะครับท่านเฮ้ยถ้าเกิดโหวตไม่ไว้วางใจอภิปรายไม่ไว้วางใจเขากระโดงนะครับท่านผู้ชมแล้วก็อะไรต่อจ้ะเนี่ยเอ้ยอะไรว่าหัวสวเราก็จำเป็นต้องยกมือไว้วางใจหรือเปล่าวะเพราะอะไรจ้ะเนี่ยมันยังไม่ครบกำหนดสี่เดือนนะครับท่านผู้ชมตายแล้วทีนี้อืมมาเกมนี้น่าลุ้นนะครับท่านผู้ชมส่วนที่ปล่อยไปเมื่อกี้ครับท่านไอ้เลยไอ้นั้นก็บอกว่าเดี๋ยวสี่วันหรือว่าสี่เดือนจะกลับมาสุดท้ายไม่กลับช่อก็ไปโวยตำรวจนะครับท่านอันนี้สมมุตินะเนี่ยเฮ้ยตำรวจมาช่วยกันหาหน่อยนะเนี่ยกูเป็นผู้คุมกูปล่อยไปเองแล้วก็มันก็หายไปแล้วตอนนี้ตำรวจมึงต้องมาช่วยกูหาถ้ามันไม่ช่วยกูหาล่ะจ๊ะมึงก็ โอ้ย ก็ไม่รู้มันเอาตรรกะไหนมานะครับท่านผู้ชมรังสีมันลงก็เดือดครับท่านโผล่หัวกระบาลเตือนทักษิณอย่าหนีไปนะเนี่ยไม่เป็นผลดีปมชั้นสิบสี่ผิดว่าไปตามผิดนะเนี่ยเห็นไหมขนาดคนที่มีปมอะไรวะศาลฎีกาตัดสินเขาอะไรอย่างนั้นอย่างนี้กูยังโหวตให้เลย อ๋อ ไอ้ประโยคท้ายๆมันไม่มีนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านสถานการณ์บานปลายลงไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆสนใจสินค้า add ไลน์ Nut View Shop เข้ามาได้ครับท่านแล้วก็ตอนนี้นะเนี่ยผลิตภัณฑ์ดิฟนะครับท่านผู้ชมมันช่วยทำให้ผมนั้นนอนหลับสบายได้มากขึ้นครับท่านอืมชะลอความเครียดนะครับท่านผู้ชมเพราะเครียดมากเหลือเกินกว่าจะได้นอนแต่ละคืนครับท่านเดี๋ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วผมจะทำเป็นแบนเนอร์นะครับท่านผู้ชมใช้มาสักพักแล้วครับท่านอืมมาทำให้ผมลืมอะไรบางอย่างได้นะครับท่านผู้ชมก่อนจะนอนไม่งั้น intro นานเหลือเกินก็เป็นที่จับตามองครับขณะนี้ท่านกำลังรับฟังข่าวจากที่ไหนขอให้อยู่ดีมีสุขครับท่านม็อบมึงอย่าเพิ่งยิ้มนะเนี่ยแล้วยังไงต่อไม่มีอะไรจึงขอจบการแถลงไขไปก่อนสวัสดีครับผม